ป๊า
อ๋อ เห็นบ่นว่าเงินไม่พอใช้เพราะแกมีแฟนนี่เอง
ไม่ใช่แบบหนูจะมีแฟนได้ไงอะ
คุณอาสวัสดีครับ
อืม
คุณอาครับ ผมขออนุญาตถามคุณอาอย่างหนึ่งได้ไหมครับ คุณอาให้เงินมิวใช้ 5,000 ต่อเดือน ผมจะถามว่า แค่นี้มิวเขาจะพอใช้เหรอครับ
ป้าให้แกใช้เดือนละ 4,000 แล้วทำไมบอกเขา 5,000 อ่ะ
เออ คือ
อ๋อ เพราะแกมีความอยากได้อยากมีแบบคนอื่นเขาไงใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเงินถึงไม่พอใช้ไง
คุณอาครับ ผมว่า คุณอาใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้น เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าในแต่ละเดือนมิวเขาใช้จ่ายยังไงกันบ้าง เชิญครับ
ได้
ข้าวจ้า
ขอบคุณครับเจ๊
โอ้โห สั่งเยอะแยะขนาดนี้จะกินหมดเหรอ
คุณอาครับ สองถ้วยนี้เนี่ย ของผมครับ ส่วนของมิวเขา
อ่ะ อันนี้ผักกับน้ำพริกนะ
ขอบคุณครับ ครับ มิวเขาก็จะกินประมาณนี้ในทุกๆวัน ข้าวเปล่าจานหนึ่ง น้ำพริก แล้วก็ผักสด3อย่างนี้รวมกันก็30 บาท เดือนหนึ่งก็ตก900 บาทพอดีครับ
แล้ว กินแค่วันละมื้อเองเหรอ
กินเยอะๆนะมิว อ๋อ คุณอาครับ เกือบลืมไปเลย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอโทษนะมิว ขยับเข้ามาอีกหน่อย นี่เป็นอาหารเช้าของมิวในแต่ละวัน กล้วยที่นี่ก็ ตกหวีละประมาณ40 บาทถึง50 บาท ถ้ารวมเดือนหนึ่งก็ ประมาณ600 บาทพอดีครับ
ก็ทำไมไม่ต่อราคาเขาแล้วที่บ้านขาย20-30เอง
คุณอาครับ ของที่นี่เขาก็ขายราคามาตรฐานกัน ถ้าจะให้ไปต่อราคาเขาเขาก็คงไม่โอเคอะครับ
สมัยฉันเงิน 2,000 บาทฉันใช้ได้เป็นครึ่งปีเลยนะ
ผมเข้าใจดีครับคุณอา 2,000 บาทในสมัยนั้นถ้าหากว่าเทียบกับสมัยนี้แล้วก็จะ 20,000 บาทพอดีเลยนะครับ
อาหารเช้ากินแค่กล้วยมันจะอิ่มได้ไง ต่อไปนี้ เพื่อนแกได้เท่าไหร่ ป้าก็จะ
เรื่องนั้นคุณอาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ในระหว่างวันมิวเขาก็หาขนมกินอยู่ครับ
อ๋อ หลุดปากมาแล้วไง เงินที่ป้าให้แกไปเนี่ยเอาไปซื้อขนมกินหมดใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้น ก็ กินบางวันเองค่ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ค่าไฟของหอพักที่นี่ก็จะหน่วยละ8 บาท ถ้าหากว่ารวมกับค่าน้ำแล้วก็ ประมาณ 1,000 บาทพอดีครับ
ก็ แล้วไปอยู่ทำไมที่แพงแบบนั้นเล่า
คุณอาครับ หอพักในเมืองก็เป็นแบบนี้ทุกที่แหละครับ ราคาก็จะประมาณนี้ ไม่มีแพงหรือว่าถูกไปกว่านี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูล็อกเกอร์ของมิวในที่ทำงาน ไปกันเลยครับ เชิญครับ ไป ส่วนของในล็อกเกอร์นี้ครับคุณอา เป็นของที่มิวเขาจำเป็นต้องใช้ในทุกเดือน ก็จะมีน้ำดื่มแพ็คกระดาษทิชชู่ทิชชู่เปียก สบู่แชมพู แล้วก็ครีมนวดผมแล้วก็ยังมีผ้าอนามัยอีกนะครับ
โอ้ยของแค่นี้มันจะแพงสักแค่ไหนกันเชียว
เป็นเรื่องจริงครับ นี่ครับคุณอา เพียงแค่ของในล็อกเกอร์นี้ก็ 1,500 บาทแล้วนะครับ
นี่ แกหาแฟนหรือหาเลขาส่วนตัวนะรู้ละเอียดดีจัง
คืออย่างนี้ครับคุณอา ผมกับมิวเราฝึกงานที่สถานีโทรทัศน์นะครับ ส่วนตอนเย็นเราสองคนก็ไปทำงานพาร์ทไทม์กัน
แกยังเป็นนักศึกษาอยู่นะ แล้วไปทำงานพิเศษแบบนั้นน่ะมันก็เสียเวลาเรียนหมดดิแค่นี้มันจะช่วยอะไรแกได้
หนูเข้าใจนะป๊าแต่เงินเดือนที่ฝึกงานอ่ะมันได้น้อยกว่างานพาร์ทไทม์อีกอะ
คุณอาครับ รวมทั้งหมดนี้ก็ 4,000 บาทแล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมค่าเน็ต ค่าเดินทาง หรือว่าค่ารายงานที่มิวเขาต้องส่งอาจารย์อีก แล้วถ้าเกิดมิวเขาไม่สบายขึ้นมา มิวเขาก็ต้องไปหาหมอ แล้วถ้าเขาไม่มีเงินล่ะครับ คุณอาครับ ทั้งหมดที่คุณอาให้เขา มันเป็นแค่ค่าครองชีพเองนะครับ
ก็ แกสองคนคบกันเป็นแฟนแล้วไม่สบายก็ดูแลกันไปสิ
ตัวเองเอาไม่รอดเลยอะหนูจะกล้ามีแฟนได้ไงอะคะ
ตาขอโทษ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ป้าไม่น่าเอาชีวิตสมัยก่อนมาเปรียบเทียบกับสมัยนี้เลย มันต่างกันเยอะจริงๆต่อไปนี้ แกอยากทำอะไรก็ทำ ป้าจะไม่จำกัดเงินแกแล้ว อย่าให้เดือดร้อนก็พอ อ๋อ แล้วคบกันเนี่ยอย่านอกลู่นอกทางใช่ไหม
ค่ะ
ครับ